สวัสดีค่ะ นะคะสวัสดีนะคะ เข้าสู่ช่องยายมุกดา Mukda Channel เนาะ การดูดวงดูเพื่อเป็น guideline ดูเพื่อเป็นแนวทาง อย่าคิดเยอะอย่าคิดมากนะคะตราบใดที่ยังไม่ดูดวงส่วนตัวนะคะ ยายแบ่งเป็นสองกอง เลือกกองไหนดีละซ้ายหรือขวาเอากองทางซ้ายก่อนนะคะ ดวงวันนี้อยู่ในช่วงยายทำเกี่ยวกับราศีอยู่เป็นของชาวราศีกันย์ ชาวราศีกันย์ผู้ที่เกิดวันที่ 16 กันยาถึง 15 ตุลานะคะ นิสัยโดยรวมชาวราศีกันย์ เป็นคนรอบคอบ เป็นคนคิดเล็กคิดน้อย เป็นคนเงียบ ไม่ใช่เป็นคนเนียบเขาบอก เวลาจะทำอะไรต้องให้รอบคอบ ไม่ค่อยพูดเรื่องการวางแผน มักจะวางแผนไว้ในชีวิตนะคะ ชาวราศีกันย์ เป็นคนแบบ เชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ มาดูกันชาวราศีกันย์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไร จะไปในทิศทางไหน <coughs> เครียดจังเลย โอ้ยใบแรกออกมาชาวราศีกันย์เป็นไรทำไมเครียดจัง นะคะ เครียดคิดเยอะคิดมากมีเรื่องอะไรเนี่ยนอนไม่หลับเลย กินไม่ได้นอนไม่หลับเขาบอกอกหักรักคุดไหมหรือมีเรื่องกุ้มอะไรเนี่ย ชาวราศีกันย์ เดือนกุมภาพันธ์เปิดออกมาต้นเดือนนี้กำลังรอคอยเนาะเอา เครียดกุ้มเรื่องอะไรเรื่องรอคอย รอคอยเรื่องงานไหมรอคอยเรื่องใครสักคนไหม นะคะ รอคอยการเดินทางไหมเหมือนกันรอคอยนะคะ ชาวราศีกันย์ เดือนกุมภาพันธ์นี้ไม่ค่อยสบายใจ บางคนอกหักรักคุดผิดหวัง บางคนมีเรื่องต้องคิดต้องเครียด อยากจะจบ อยากจะเดินออกไปในจุดนี้ อยากให้มันผ่านพ้นกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ มันทำไมมันเหนื่อยเหลือเกินนะคะ มีเรื่องทะเลาะอะไรกันเนี่ยชาวราศี กันย์ นะคะ ต้นเดือนออกมา ก็เหนื่อยซะแล้ว ระมัดระวังอารมณ์และคำพูดนะคะ กลัวว่าจะมีเรื่องทะเลาะ กลัวว่าจะมีปากเสียง กับคนในครอบครัวไหมคนรักคู่ครองไหมหรือคนในบ้านไหม ภาระที่แบกอยู่ยังหนักนะชาวราศีกันย์ เป็นอะไรที่เหนื่อยท้อช่วงนี้ <coughs> ใจเย็นๆ เดี๋ยวมันจะดีขึ้นละนา นะคะ ชาวราศีกันย์ช่วงนี้ดูเหมือนท่านเครียดๆเหมือนรอคอยอะไรสักอย่าง ไม่ได้ดังใจไม่ได้อย่างที่คิด ภาระที่แบก หนักนะ เครียดนะ ความรับผิดชอบเยอะนะ โดยเฉพาะเรื่องเงิน การเงินช่วงนี้ฝืดเคือง การเงินมีปัญหา การเงินไม่ไหลไม่ลื่นนะคะ ต้องอดทนไว้นะคะ ต้นเดือนออกมามันยังไม่ดีขึ้น ให้มันผ่านพ้นสักวันที่ 10 ไปก่อน เดี๋ยวก็ดีขึ้นนะคะ ต้นเดือนนี้กำลังเครียดๆและช่วงนี้แหละกำลังเครียดๆอยู่นะคะ The Wheel of Fortune หลายเรื่องหลายอย่างมันกำลังจะ เปลี่ยนแปลงนะคะ ต้นเดือนออกมานี่ไม่รู้มีอะไรรับเงินเดือน แต่เงินเดือนไม่พอค่าใช้จ่ายอะไรประมาณนี้นะคะ หลายท่านหลายคนรอคอยกับคนทางไกลไหมรอคอยกับสิ่งที่เรา ติดต่อกับคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างบ้านต่างเมืองไหม หรือบางคนอาจจะไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหมล่ะ <coughs> นะคะ โอ้ยต้องขออภัยเด้อ <laughs> เสียงไม่ไปไม่รอดแล้วตอนนี้ยิ่งหลายๆท่านคอมเมนต์ว่าเสียงค่อย อยากจะพูดดังๆ แต่มันอยู่ในช่วงอยู่ในคอนโดอยู่นะ ถ้าอยู่ที่บ้านยายก็เต็มที่เลยแหละ <laughs> นะคะ หลายท่านหลายคนช่วงนี้ไม่ค่อยสบายใจ เหมือนทำอะไรไม่ค่อยสบายใจ ระแวงระวัง มีคน <coughs> มาพูดอะไรลับหลังนินทาไหม ให้ระมัดระวังอารมณ์และคำพูดนะคะ ช่วงนี้ ยังไม่เป็นอย่างที่เราคิดเราหวัง ยังไม่มีเรื่องอะไรเด่น นะคะ ชาวราศีกันย์ เดือนกุมภาออกมานี่ยังเครียดอยู่นะคะ ให้เลยสักวันที่10ไปก่อน หลายเรื่องหลายอย่างอาจจะดีขึ้น หลายท่านหลายคนเหมือนรอคอยอะไรสักอย่าง รอคอยคนทางไกลมาไหมรอคอยงานไหม รอคอยเรื่องเงินและโชคลาภไหม หลายเรื่องหลายอย่างที่ท่านรอคอย โอกาสเป็นไปได้ว่าจะพลิกผัน เดี๋ยวมันจะดีขึ้น The Magician ไพ่ The Magician เขาเรียกว่าไพ่ปาฏิหาริย์ไพ่วิเศษ ไพ่ผู้วิเศษเสกคาถาได้นะคะ บางท่านบางคน มันเหนื่อย มันท้อ อยากจะออกจากจุดที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะ ให้อดทนให้ใจเย็นๆนะคะ เรื่องเงิน เดี๋ยวจะมีคนเข้ามา support เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ ใจเย็นๆ เพราะว่าท่านติดขัดเรื่องเงิน ทำอะไรก็ไม่เป็นอย่างใจ เรื่องงานก็เหมือนกัน มีรอคอยถ้าใครสมัครงานช่วงนี้ ยังรอคอยยังแค่ลุ้น ถ้าใครอยากย้ายงาน <coughs> งานหนักช่วงนี้ให้อดทนไปก่อน อย่าเพิ่งย้ายงานเด้อช่วงนี้นะคะ ถ้าใครอยากเดินทางไกลรอไปก่อน มีแนวโน้มว่าจะได้เดินไหม การเงินเป็นหลักที่เครียดที่เหนื่อยที่เบื่อที่เซ็งอยู่นี้ มาจากเรื่องเงินล้วนๆเนี่ยเรื่องเงินออกมาอีกแล้ว นะคะ ชาวราศีกันย์ เดือนกุมภาพันธ์นี้มีค่าใช้จ่ายที่นอกเหนือจากที่โฟกัสไว้แล้วนะคะ มีค่าใช้จ่ายมีเรื่องยุ่งๆเข้ามาในชีวิต มีเรื่องให้คิดให้เครียดให้เคลียร์นะคะ ระยะต้นเดือนนี้ยังกระดุกกระดิกไปไหนไม่ได้ แต่ต้องใจเย็นๆ เดี๋ยวจะดีขึ้นนะคะ The High Priestess หลายท่านหลายคน เรื่องความรักก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจน อาจจะเป็นได้แค่คนพูดคนคุย หรือท่านที่รอคอยใครสักคนหนึ่ง มันก็ยังไม่มีอะไร ชัดเจนนะ บางคนอกหักรักคุดมาเลย เหนื่อยแล้ว เดือนนี้เดือนวันวาเลนไทน์ด้วย จะดีขึ้นไหมดูนะ วันที่1ถึงวันที่10นี้ยังไงก็ไม่ดีละโดยเฉพาะเรื่องเงินติดขัดเลยนะคะ The Fool บางคนอาจจะคิดว่าเหนื่อยแล้วเบื่อแล้วอยากจะทำอะไรก็ได้จะอะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิด ไม่อยากจะรั้งแล้วใช้ชีวิตแบบ ไม่โฟกัสแล้วประมาณนั้นอ้าวใจเย็นใจเย็น นี่มาแล้วไพ่แปดไม้เท้า ภายใน1อาทิตย์นี้หรือว่า หลังจากดูคลิปนี้ไป1อาทิตย์นี้ อาจจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามามีข่าวดีๆเข้ามาก็ได้ ใครที่รอคอยอาจจะมีข่าวดีเข้ามาใครที่สมัครงานเรื่องงานที่มันยังไม่ได้ที่มันยุ่งๆอยู่ อาจจะมีข่าวดีเข้ามาก็ได้ใครที่รอคอยความช่วยเหลืออาจจะมีข่าวดีเข้ามาก็ได้ใจเย็นๆ Devil นะคะหลายท่านหลายคนอาจจะอยู่ในช่วงเดี๋ยวนะยายขออนุญาต วางไพ่ Devil ก่อนแป๊บหนึ่งโอ้ยไมโครโฟนฉัน <laughs> Devil นะคะเป็นไพ่ที่ ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะเดือนกุมภาพันธ์นี้อาจจะมีเรื่องไม่ดีเข้ามาในชีวิตได้นะคะชาวราศีกันย์เพราะว่าดูเหมือนว่ารู้สึกว่าจะมีแต่เรื่องแต่ราวเข้ามาตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะ Devil มาคู่กับ เนี่ย The Tower นะคะ ไม่แน่นะ The Tower ขึ้นมากับ Devil และแปดไม้เท้าบางทีอาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เข้ามาแบบปุบปับก็ได้ หรือ อาจจะมีการสูญเสียแบบปุบปับก็ได้นะมันมีเป็นไปได้สองทางเด้อชาวราศีกันย์ บางทีท่านอาจจะได้เจอใครสักคนหนึ่งแบบกระทันหันเข้ามาช่วยเหลือ หรือบางที ท่านอาจจะไม่คิดว่าคนคนนี้เขาจะกลับมาในชีวิตเราเขาจะกลับเข้ามานะ เป็นไปได้ว่าเกิดขึ้นแบบกระทันหัน นะอาจจะมีข่าวอะไรเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์ หรืออีกอย่างหนึ่ง The Tower ขึ้นมากับ Devil นะให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุฟืนไฟอะไรอุบัติเหตุนะไปไหน รถลาขับรถระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะกลัวว่าจะมีเรื่องเกิดขึ้นแบบกระทันหันอุบัติเหตุเป็นไปได้หรืออาจจะ สิ่งที่ไม่คาดคิดคือหมายความว่า อาจจะคนนี้เลิกกันไปแล้วเขาไม่กลับมาอยู่ดีกลับมาเฉย นะคะเหมือนกับว่ามีคนเขาอยากจะมาบอกรักมาอยากมาขอโทษขออภัยเราอะไรประมาณนี้ ใครที่เสียอกเสียใจอยู่ รอคอยเขา หรือสถานะเขายังไม่ให้เรามาบางทีเขาอาจจะมาเจอเราแบบกระทันหันก็ได้นะคะ ยังติดวิบากกรรมอยู่ชาวราศีกันย์ เดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ยังไม่สว่างเห็นไหมไพ่ข้างบนออกมาเป็นไพ่เมเจอร์เยอะเลย นะคะ ใจเย็นๆนะคะ Devil Tower The World Judgment เรื่องบางเรื่องบางอย่างอาจจะเกิดขึ้นแบบปุบปับกระทันหันนะคะมันเป็นเพราะว่าหนึ่งวิบากกรรมอย่าไปคิดอะไรเยอะนะคะ ใจเย็นๆสิ่งต่างๆมันจะดีขึ้นนะคะช่วงนี้ถ้าว่างๆให้ทำบุญ เกี่ยวกับบริจาคโลงศพผ้าห่อศพ5 บาท 10 บาทไม่เป็นไรหรือว่า ทำบุญเกี่ยวกับ อะไรล่ะ ทำบุญเกี่ยวกับให้อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรสิ่งดีๆจะได้เข้ามาในชีวิตนะคะ นี่ไงมาและสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา ท่านที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจน ความรักของท่านอาจจะ มีสถานะที่ชัดเจนนะคะ ชาวราศีกัน สิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ชีวิตท่านอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน นะ ไปในแนวบวกนะคะ หลายท่านหลายคนอาจจะได้เจอเนื้อคู่คู่อุปถัมภ์นะคะ อาจจะได้เจอคนที่เข้ามาในชีวิตเป็นชาวต่างถิ่นต่างแดน ต่างบ้านต่างเมืองเข้ามาอุปถัมภ์ The Lover เสน่ห์แรงช่วงนี้เป็นช่วงที่มีเสน่ห์นะชาวราศีกัน เพียงแต่ว่าต้นเดือนนี้จะทำอะไรไม่ได้ติดขัดไปหมดนะเลยสักวันที่10ไป สิ่งดีๆจะเข้ามายังไงท่านก็จะได้เจอคนอุปถัมภ์ได้เจอคู่ ถ้าท่านอยากจะ ให้มีคนช่วยเหลือเรื่องการเงินที่มันติดขัดมาตั้งแต่ต้นเดือนท่านจะได้รับการช่วยเหลือนะคะ ช่วงต้นเดือนนี้พึ่งพาใครไม่ได้ชีวิตของท่านในเดือนกุมภาพันธ์นี้ชาวราศีกัน เป็นชีวิตที่พลิกผันนะ เป็นชีวิตที่งงๆอยู่ ต้นเดือนทำไมฉันลำบากลำบนปานนี้ กลางเดือนไปทำไมหลายเรื่องหลายอย่างมันเปลี่ยนแปลงไป อันนี้มันเป็นเพราะฟ้าลิขิตเขาบอก <laughs> จัดเมนขึ้นทำยังไงได้อย่างนั้นเขา นะคะ ใจเย็นๆหลายสิ่งหลายอย่างที่มันติดขัดที่มัน ไม่ดีมาตั้งแต่ต้นเดือนหรือว่าปลายเดือนที่แล้วนะคะ จากนี้ไปมันจะดีเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรัก หลายท่านหลายคนที่มีปัญหาเรื่องอกหักรักคุดถูกหลอกถูกลวงมา ท่านจะได้เจอกับคนที่จริงจังท่านจะได้เจอเนื้อคู่ เป็นคู่อุปถัมภ์นะคะเป็นชาวต่างชาติได้ เป็นคนที่ อยู่ห่างไกลกันได้นะคะจะมีคนมาบอกรักจะมีคนมาขอแต่งงานเป็นไปได้ และเกิดเจอกันแบบกระทันหันแบบไม่คาดคิดเป็นไปได้นะคะ แต่ว่าก็เตือนให้ระวังนิดนึงไอ้คำว่า The Tower นี้กลัวว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบกระทันหัน แบบอุบัติเหตุไหมก่อนจะได้เจอสิ่งดีๆก็มีสิ่งร้ายๆก่อนอะไรประมาณนี้2ถ้วย3ถ้วย ชาวราศีกันเดือนกุมภาพันธ์นี้ หลังจากวันที่10ไป ดวงของท่านเปลี่ยนกระทันหันเลยนะคะ ดวงความรักเด่น จะได้การเฉลิมฉลองจะได้ไปร่วมงานแต่งงานอะไรสักอย่างไหม หรือว่าจะมีคนมาบอกรักมาขอแต่งงานเราเป็นไปได้ท่านจะได้เจอคนที่ใช่ ท่านจะได้เจอคนที่เข้ามาอุปถัมภ์เป็นไปได้หมดนะคะ ราชินีไม้เท้าเรื่องงานมาแล้วนะคะการงานที่ติดขัด การงานที่มีแนวโน้มว่าจะไปได้ไหมใครที่อยากเลื่อนตำแหน่ง มีแนวโน้มว่าจะได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ การงานช่วงปลายเดือนจะดีขึ้น ต้นเดือนนี้ไม่ได้เลยหนักภาระต่างๆนะคะ หนึ่งดาบ ปัญหาต่างๆมันจะได้จบไปปัญหาต่างๆ ที่มันคาราคาซังที่มันหนักอกหนักใจ มันจะคลี่คลายไประดับหนึ่งนะคะอะไรที่ทำให้เราเหนื่อยอะไรที่ทำให้เราลำบาก มันจะดีขึ้นโอ้ดีมากเลย10 เหรียญเนี่ยไพ่มีคนมาแต่งงานด้วย นะคะชาวราศีกันเดือนกุมภาพันธ์นี้ ช่วงปลายเดือนช่วงกลางเดือนไป สิ่งดีๆเข้ามาแน่นะคะ เพียงแต่ว่าช่วงตั้งต้นเดือนนี้ อะไรก็ไม่ดีสักอย่างติดขัดไปหมดติดขัดมาตั้งแต่เดือนที่แล้วนน ถ้าเลยจากวันที่10ไป หลายสิ่งหลายอย่างจะดีขึ้นโดยเฉพาะท่านจะเด่นมากเรื่องความรัก ใครที่มีปัญหากันมีโอกาสจะได้ปรับความเข้าใจกันใครที่ยังไม่เจอคนรักที่จริงจัง ท่าน มีโอกาสจะได้เจอคนที่ใช่ เป็นชาวต่างชาติได้นะถ้าใครคบอยู่กับชาวต่างชาติมีโอกาสมากที่จะได้แต่งงาน เป็นคู่กันนะคะ ชาวราศีกันเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นเดือนที่ท่านมีเสน่ห์ นะคะใครที่ ขึ้นคานแล้วเนี่ย Hermit รอคอยนานไม่มีใครเข้ามา ไม่มีคนรักไม่มีความรักท่านจะได้ลงจากคานแล้วนะคะใจเย็นๆชาวราศีกันเดือนกุมภาพันธ์นี้เด่นมากเรื่องความรักทุกคนเด่นเรื่องความรักเนาะ นะคะเด่นมากเรื่องความรัก นะคะ คนคนนี้เข้ามาเป็นเนื้อคู่เป็นดวงอุปถัมภ์ นะคะจะได้เฉลิมฉลอง มีโอกาสได้ไปร่วมงานมงคลสมรสงานแต่งมีโอกาสว่าจะมีคนมาบอกรัก มีโอกาสจะมีคนมาขอแต่งงาน นะคะ The Temperance การเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่าน จะดีมากชาวราศีกัน เปลี่ยนแปลงแบบปุบปับกระทันหันนะคะเจอเนื้อคู่กระทันหันเดินชนกันไหมล่ะ <laughs> นะคะแต่ว่าช่วงนี้ให้ท่านไปทำบุญ เกี่ยวกับน้ำทำบุญเกี่ยวกับสังฆทานเกี่ยวกับผ้าห่อศพลงศพนะ ทำให้ชีวิตเราเจอแต่สิ่งดีๆ สิ่งอะไรที่มันติดขัดมันก็จะได้ลื่นได้ไหลนะคะบางครั้งบางที ชาวราศีกันด้วยพื้นดวงของเรา เราเป็นคน เนียบทุกขั้นตอน เป็นคนคิดเล็กคิดน้อย <coughs> เจ้าระเบียบอะไรประมาณนี้ ผ่อนผ่อนบ้างนะ อย่าเคร่งครัดเกินไป เพราะว่าด้วยตัวของชาวราศีกันเป็นคนเคร่งครัดนะคะ ทำอะไรต้องมีระเบียบแบบแผนนะคะ คนที่อยู่ในหัวเราถึงเราจะเลิกถึงเราจะลืม แต่มันก็ไม่จบ ไม่ลืม ไม่ออกจากหัวไม่ได้ การเงินถึงแม้ว่าจะมีการเงินหมุน แต่ก็หมุนไม่สะดุด หมุนได้ ไม่สะดุด ถึงยังไม่มีเงินเก็บ แต่ก็มีเงินหมุนอย่างดีนะคะ การงานโอกาสที่งานจะบรรลุล่วงไปได้ดี มีแนวโน้มสูง เหมือนท่านรอคอยอยากไปทำงานทางไกลไหม ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับโซเชียลออนไลน์จะรุ่งนะคะ ใครที่มีปัญหากัน มีโอกาสจะได้กลับมาพูดมาคุยกัน หลายท่านหลายคนอาจจะส่องกันอยู่นะคะ ส่องโซเชียลไหม ส่องแบบถามข่าวจากคนอื่นไหม ก็เป็นไปได้นะคะ ใจเย็นๆนะคะสามเหรียญปัญหาต่างๆกำลังได้เคลียร์กำลังได้คลี่คลายไปนะคะ หลายท่านหลายคน ถ้าทำธุรกิจ อาจจะมีออเดอร์เข้ามา การค้าการขายอาจจะมีออเดอร์เข้ามา ถ้าท่านตกงานท่านจะมีงานเข้ามานะคะ ถ้าท่านอยากเดินทางจะได้เดินทางนะคะ The Chariot หรือถ้าใครนัดกับคนต่างชาติที่พูดที่คุยอยู่ อยากให้เขามาพบมาเจอ อะไรนะ วันวาเลนไทน์นี้มีแนวโน้มจะได้พบได้เจอกันนะคะ หลายท่านหลายคนชาวราศีกัน ช่วงต้นเดือนนี้ติดขัด เพราะมันเป็น แนวโน้มมาจากเดือนที่แล้วนะคะ ถ้าเลยจากวันที่ 10 ไปแล้ว ชีวิตของท่านดวงของท่านพลิกเลย เป็นคนละเรื่องนะคะ บางท่านเกิดขึ้นแบบกระทันหัน อยู่ดีๆ ได้เจอคู่เฉย อยู่ดีๆ การงานเปลี่ยนเฉยนะ การงานการเงินหมุนได้ลื่นไหลเลย นะคะ แต่อย่าลืมนะคะ ถ้าท่านดูคลิปนี้แล้วไปทำบุญเกี่ยวกับน้ำทำบุญเกี่ยวกับผ้าห่อศพลงศพ ตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ ไหลมาเทมาเหมือนสายน้ำ ขอให้พบให้เจอ คนที่จริงจัง คนที่รักจริง คนที่หวังแต่งนะคะ ใครที่พูดคุยอยู่กับชาวต่างชาติ ต่างถิ่น ต่างแดน ต่างบ้านต่างเมือง คนทางไกล มีโอกาสว่าจะได้พบได้เจอกันนะคะ เดือนกุมภาพันธ์นี้ขอให้ชาวราศีทุกคนจงสมหวังทุกคนจ้า